สวัสดีครับ อยู่กับผม Nara K ศิลปกุลนะครับ กับวันนี้เราจะมาพูดถึง Effect Delay นะครับ หน้าตาที่ท่านเห็นอยู่ก็คือ Stereo Delay นะครับ หรือที่เรารู้จักกันว่า Tap Delay อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนว่า knob ต่างๆใน Delay ตัวเนี้ยให้อะไรมาบ้างนะครับ ปุ่มแรกนะครับก็คือปุ่ม Mix Mix ก็คือปุ่ม Master Volume ของ Delay ตัวนี้แหละฮะ แต่ในคู่มือเขาจะบอกว่ามันคือส่วนผสมระหว่างสัญญาณต้นฉบับและสัญญาณที่ใส่ delay เข้าไปแล้วนะครับ อ่าเขาถึงใช้คำว่า mix นะฮะ ซึ่งจริงๆ มันก็ทำหน้าที่เหมือน master volume นั่นแหละครับ ต่อมาก็เป็น feed mode นะฮะ feed mode ก็มีแสดงผลได้ สาม โหมดนะครับ ก็คือ stereo mode X mode หรือ cross feedback นะครับ มันก็จะแสดงสัญญาณไขว้ไปไขว้มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ mono mono mode นะครับ อ่า knob ต่อไป low cut นะครับ low cut เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันคือ low cut ของสัญญาณจริงนะครับ ก็คือสัญญาณตัวซอสต้นทางเข้ามา เราจะมาทำการฟิลเตอร์ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือ low cut high cut นะครับ ต่อมา time time ก็คือ tempo time นี่แหละครับ เนี่ยที่เรา tap หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ time มันก็จะทำงาน factor L factor R ก็คือลักษณะการแสดงผลหรือการเด้งของ delay นะครับ ซึ่งผมตั้งค่า delay ตัวนี้ไว้ที่เลขหนึ่ง ซึ่งก็มีค่าเป็นโน้ตตัวดำนะครับส่วนตัวอื่นๆก็อาจจะลองไปทดลองเอานะฮะ offset offset ก็คือค่าการชดเชยสัญญาณนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมลองหมุนดูเนี่ย มันจะให้ความเร็วขึ้นหรือช้าลงมากกว่านะครับ ซึ่งหน่วยมันเป็น millisec นะครับ ซึ่งในใบคู่มือเขาบอกว่ามันมีไว้สำหรับการชดเชยสัญญาณ แอล อาร์ นะครับ ที่เราเรียกว่า offset แอล อาร์ นั่นแหละฮะ Feed low cut ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นการ low cut สัญญาณที่ผ่านการ process effect แล้วนะครับ ก็คือ cut หลังจากที่ซอสเข้ามาแล้วก็ process effect ทุกอย่างจะให้การแสดงผล effect ยังไงนะฮะ ซึ่งจะมีผลกับ feed L กับ feed R นี้ด้วยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน low cut high cut นะครับ แล้วก็ feed L feed R ก็คือเปอร์เซ็นต์การแสดงผลของ delay นะครับ ก็คือปริมาตรนั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยวเราลองฟังกันดู ในโหมดแรกนะครับเป็น stereo check one two อ่า เห็นไหมฮะ X mode สัญญาณก็จะเด้งไปเด้งมา Mono สัญญาณก็จะแสดงออกพร้อมกัน Mono เนี่ยเราจะได้มวลของ delay มากขึ้นนะครับ หรือมีมีปริมาตรที่มากขึ้น แต่มิติจะไม่กว้างเท่าแบบสเตอริโอนะฮะ ทีนี้เราจะลองปรับ offset ดูที่มีค่าเป็น millisec ว่ามันแสดงผลยังไงเนี่ย เช็คนะฮะการ offset มันก็จะเร็วขึ้น ส่วนใหญ่ผมปรับไว้ประมาณสักระหว่าง สิบสามถึงสิบหก นะฮะ ก็แล้วแต่การแสดงผลของลำโพงว่าจะ support เราได้มากน้อยแค่ไหนที่ พี เอ นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับกับ Effect Delay ซึ่งเทคนิคการใช้ Delay เนี่ยส่วนใหญ่ผมเอามาโยนใส่ที่ ดี ซี เอ นี้นะครับ เวลาเราเล่นแล้วก็ให้มันเด้งขึ้น ตามแบบที่เราชอบนะฮะ สมมุติเราเราก็ on delay ทิ้งเอาไว้เลย สมมติ เย้ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมก็จะ sum กับเอฟเฟกต์สองตัวแรกที่ผมได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ Check one two เดี๋ยวเติมนี่หน่อย Check check one two two check one two อ๋อฮะอ๋อฮะอ่ะทีนี้เราลอง sum เอฟเฟกต์ใส่กันมา Check one check one ซึ่งในบางครั้งเนี่ยที่ผมอยากให้ delay มันชัดขึ้น ผมอาจจะลดตัวเอฟเฟกต์ที่เป็นตัวเนี้ยลงนะครับ ก็คือเป็นลด reverb ลงหน่อย Check one two อ่าฮะ ประมาณนั้นนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ ขอบคุณมากโอกาสหน้ามาเจอกันกับ Effect Hall นะครับ ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งที่เอาไปใส่เสียงกลองใส่อะไร เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับผม